เอาละครับ เป็นการแข่งขัน ระหว่าง CoF1 กับ แคน
All
GCNS ครับ สามสาม ครับ Miss War เข้าสู่ช่วงเลือกฮีโร่
Kronos. Emerald Warden.
โอ้โห เลือกพร้อมกันยังไม่ต้อง
Solstice.
ไม่ต้องคิดมากครับ มีโคนอส มีโซติส และมีเอมโบโลวอร์เดน อ่า เราก็มาต้องมาดูฝั่งของ GCNS ว่าเขาจะเลือกฮีโร่แบบใดมา ครับมีการพิมพ์กันอยู่ครับ <laughs>
Devourer.
เอาครับ เลือกเดวเลอร์มาหนึ่งตัวครับ ก็จะมีแฮมเมอร์ตามมาหรือเปล่าครับ หรือยังไงครับ
Predator.
กลายมาเป็นพีเตเตอร์อีกหนึ่งครับ แล้วเพปเปอร์ครับ อือหือ แม่จัง
Let's get it on.
ฮีโร่ของแต่ละฝั่งก็มี ก็อาจจะดูแบบสูสีนะครับ ก็ต้องดูว่าสเต็ปใครจะได้มากกว่ากัน เริ่มการแข่งขันครับ ระหว่างแคน CoF1 กับแคน GCNS ซื้อของกันติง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 ครับ ตอนนี้เงินจะเท่ากันครับ สามสาม ผมจะสงวนการบอกการออกวานกับการเข้าไปตีคองและการเก็บรูนนะครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ ก็มีการ หลอกเชิงเอาแล้วครับ จะมีการกระดิกหัวเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ไม่เอาไม่พอใจครับ แล้วก็ไปเอาคืนครับ กระดิกหัวครับ กิ้ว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  อย่าให้รู้นะ ว่าใครเล่นอย่างนี้ ครับ เดี๋ยวเลยดึงจังหวะนี้ โอ้โห แม่นมาก แล้วยังไง เป๊ปโดนยก แต่โซติส ยังไม่ทำอะไร กลับมาตั้นทีหนึ่งแล้ว ยิง โอ้โห เอเวอร์โลวอร์เดนยิงครับ เป็นการเอาตัวรอดที่ แม่เฉียบคมมากครับ โอ้ย โอ้โห นี่ โคนอสสับสองทีเท่านั้นนะครับ เปปเปอร์ลดได้ขนาดนี้ น้อยก็มีอยู่ตัวเดียวครับ ส่วนข้างหลังของโคนอสก็จะมีวอร์เดนกับโซติสที่คอยคุมอยู่ครับ ตอนนี้ครับถึงเวลา <laughs> เจ็บมากครับสองนัด หน้ากากลาซออันเดียวครับ ดูครับใครจะได้ ขึ้นบัสลัดก่อนเป็นคนแรกครับทีมไหนกันครับ เอาครับมีการดึงคีปกันครับ โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ แหม ตอนนี้สองนาทีแล้วครับก็ยัง นิ่งเงียบ อยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สับ อืมมา ดูกันต่อครับเรื่อยๆครับ แต่ละคนแต่ละฝั่งเขาก็ คุมตัวเองครับ อือหือ การเลี้ยงหวานของแต่ละ การเลี้ยงฮีโร่ของแต่ละคนอาจจะดู อาจจะไม่คล้ายๆกันนะครับฝั่ง ฝั่งของ CoF มันจะเป็นเลี้ยงโคนอสมากกว่าครับ แต่ฝั่งของ GCNS จะไปเลี้ยงของ Predator หรือไม่ก็ Pepper ครับ ซึ่งมีอยู่สองตัวเท่านั้น มีการดึงขึ้นเกิดขึ้นครับแล้วยังไงครับตอนนี้ มั่วกันแล้วหน้าป้อม first blood เป็นของ โอ้โหสองตัวครับ double tap ไปครับโอ้โห เป็นเดวเลอร์ครับได้ double tap ครับ แต่โอ้โหแล้วเปปเปอร์ได้มาหนึ่ง ปึ๊บแต่แก้คืน คืนมา ตัวหนึ่งครับแม่ โซสติสไปวิ่ง ไปเล็งเป๊ปครับแล้ววอร์เดนปล่อยหมา พอเป๊ปตายก็หยุดวิ่งเลยครับแม่เสียดายจังหวะนี้ครับ มาดูกันต่อครับ บาสลัด ขึ้นฝั่งของเฮลบอลครับ เออดูค่าของเดเวลเลอร์ครับ ขึ้นนำเลยครับ โอ้ยโอ้ยแหลกครับขออภัยด้วยครับ ขออภัยนะที่นี่นะครับช่วงนี้แหลกมากครับมามา เดเวลเลอร์มีการดึงครับแต่ก็ดึงไม่โดนครับ ดึงวะดึงพลาดไปหนึ่งทีครับ แต่พีเดตอนนี้ได้เฮดมาไล่ตบแต่เดี๋ยวโดนนกจิกแล้วเดินกลับบ้านครับ เดินไปฝั่งตัวเองครับ เอาเด้อตอนนี้ครับโอ้โหโซติสโดนดึงไปแล้ว โดนกินแล้วจังหวะเมื่อกี้เป๊ปตันอีกทีนึงครับก็โคนอตเอ้ย โซติสก็นอนไปอย่าง อย่างรวดเร็วครับเป็นเหตุการณ์ที่เร็วมากครับ เอาไป จังหวะ เมื่อกี้โคนอตก็เกือบตายไปครับ เอามาดูเจ็ดนาทีผ่านมาของแต่ละคนเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ ส่วนโซสติสก็จะมีแหวนหนึ่งอันกับรองเท้า แอมโบโลวอร์เดนมีหน้ากากลาซอสองอันครับ กับรองเท้าหนึ่งข้าง พีเตอร์ครับ ของฝั่งเฮลบอน โลบ็อก แล้วก็รองเท้าหนึ่งอัน พร้อม เซอร์วิน ส่วนเป๊ปวันเดลส่วนเป๊ปของผมครับ มีรองเท้าแว่นครับ สร้อยสร้อยมานา แล้วก็ขวด สังเกตตรงนี้ครับเดเวลเลอร์ขึ้นนำครับ พอยต์ครับ พอยต์เงินนะ โอ้ตอนนี้โซติสโดนตันดักหน้าครับ แล้วโอ้โหนกของวอร์เดนเข้าไปจิกพีเดเตอร์ถึงกับลงไปนอนครับแม่ นกนี่แสนนกนี่ไม่รักดีครับ <laughs> พุ่งไปจิกได้ถูกเวลาครับ <laughs> ไปจิกชาวบ้านเขาทำให้เกือบตายครับ ต่อครับ ฉากเมื่อกี้สำคัญครับ โคนอสครับ พุ่งเข้าไปเก็บ double แทนพีเตอร์แล้วคุมพีเตอร์ครับ แต่พีเตอร์ไม่แต่พีเตอร์ก็ยังรอดมาแต่ ผมคิดว่าจะกลับบ้านได้นกของวอร์เดนนะครับเข้าไปจิกทำให้พีเตอร์ลงไปนอนนะครับ มีการ ซื้อของกันอีกมากมายครับ ตอนนี้ เป็นยังไงต่อครับ ฝั่งของเฮลบอยนี่เหลือแค่เป๊ปตัวเดียวครับไปไหนกันหมดครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ แล้วฝั่งของลีเจียนนี่มากันครบครับแต่วอร์เดนโดนดึงจังหวะนี้โดนกินเข้าไปแล้วโคนอส แต่โซติสชาร์จโอ้โหตรงนี้โคนอสสับสับเดวเลอร์ว่าไงสับ ปิดตำนานไปครับ แล้ว โซติส จะยังไงโซติส วิ่ง วิ่งเข้าตัดแต่ก็หันมาตบทีนึง แล้ววอร์เดนเข้ามาช่วย ยิงทีนึงปึ๊บโอ้โหเป๊ปตายครับแต่ ตัวที่ยังเหลือครับคือพีเตอร์ครับ โอ้เมื่อกี้แล้ว เดวเลอร์ดึงมาไม่โดนครับเฉียวตูดวอร์เดนครับแม่ ตอนนี้ก็ยัง ไล่กัดอยู่เอานกจิกไปครับโอ้โหคิสองร้อยประมาณนี้ครับ เรายังไงตอนนี้โคนอสโดนต่อยหน้าป้อมแต่โซติสเข้ามาวิ่งเข้ามา สับ เดวเลอร์ตายไปครับแล้วตอนนี้ก็เป็นการวิ่งหนีครับวิ่งหนีตีน เพราะพีเดมาโอ้แต่พีเดก็โดนหมากัดไปแบบ ก็อยู่ในขั้นเจ็บอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ย ตบกันคนละที่สองที่แต่เป็นฝ่ายของคนที่โดนตบแล้วเจ็บกว่าต้องวิ่งหนีออกมา ตอนนี้เงินเงินตรงนี้ครับเห็นไหมครับสังเกตดูดีๆครับโคนอสไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ หลังจากที่เดวเลอร์โดนคิวไปก็ล่วงลงมาเลยครับ stat ตอนนี้ครับ ยิงคิวเยอะรายได้ exit เยอะก็มีมีผลข้างเคียงกันนะครับ เพราะตอนนี้พรเราปรับใหม่ครับ แต่คนนวิ่งมาโอก โซติดชาร์จอย่างนี้ยังไง สวยงามครับแล้วโซติดวิ่งไล่ต่อแต่ เปป เปเปอร์ มีการไม่รีนายไม่ทันครับแล้วตอนนี้พีเตอร์เข้ามาสับแต่โดนลุมสามโดนลุมสามก็ไม่ไหวครับแล้วแล้วเป๊ปตอนนี้เหลือเหลือตัวเดียวแล้ว
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณชินแต่ตอนนี้ผมยังไม่ว่างครับโอ้โหแฮกทิกไปครับแล้วโดนเดวเลอร์ยิงมายังไงครับตอนนี้ยังไง
บายบายครับบายบาย
เดวเลอร์ถึงกับ งงอยู่ครับ โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบโดนพีเตอร์พวกตัวเองครับ นิดเดียวเท่านั้นแต่พีเตอร์โดดสับเข้ามาโคนอสก็ตายได้
Night again.
ครับ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โซติสสับอย่างนี้แล้วยังไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองหรือเปล่าครับ แม่เปปเปอร์หนีไปแล้วครับ เสียเสียเสียดายครับ จังหวะนี้ สกอร์ตอนนี้สิบสามนาทีก็ไล่กันมาเก้าต่อสิบครับ อ่าผมไม่ได้สังเกต สังเกตนานแล้ว แล้วตอนนี้โดนอีกแล้วครับ Devourer Warden โดนเข้าไป โอ้โห คุยครับ เรียกเข้าไปคุยครับ เป็นเหตุการณ์ที่เร็วมากครับ แป๊บเดียวครับ โห จังหวะนี้ Warden บอกมันเร็วมากครับ เนี่ย แล้วพีเตอร์เข้ามาสับอย่างนี้ ยิงคอครับ แล้วยังไงโซติสเข้ามาอิดอิดโซเลดี้ปัง โดนครับ โดนคีบครับ ยังไงก็ตายครับ โอ้โห และเป๊ปตันดักครับ ตอนนี้มี Warden รอดมาอยู่ แล้ว Warden ปล่อยหมาไปครับ พันอะไรก็ไม่รู้ กัดเจ็บเจ็บ ยิง ยิง ตอนนี้ หวังว่าฝั่งเลเจียนนี้คงเห็นนะครับ ว่าเขากำลังมากันครับ เพราะว่ามีคลิปตัวธนูมาครับ เข้าไปตีฮีโร่ ของฝั่งเฮลบอลครับ ตอนนี้โซติสก็ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะจุติแล้วครับ จะพังงานไปทางด้านไหนครับ ต้องต้องดูครับ เกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ ได้กันกลางเกมแต่ไปแพ้พลิกพลิกกันท้ายเกมไปครับ ตอนนี้ใช้แผน วางวางแผนกันให้ดีครับ เพราะ คิว คิว อยู่อาจจะพลาดได้ครับ สิบห้าทีครับ สกอร์รวมตอนนี้ยัง สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ครับ แล้วไงการลอกมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่เหมือนพีเดจะเห็นโซติสหรือเปล่าครับ วันนี้ไม่แน่ใจครับ แล้วตอนนี้โคนอสโดนเล็งเป้าหมายแล้ว แต่ก็หลบไปได้ทั้งสองอย่างครับ โคนอสหลบกัน หลบหนีจากกันอ๋อตอนนี้เป๊ปตันโดนนะโอ้โหโดนโคนอสอย่างได้ยังไง แล้วโคนอสโดนสับมา แต่ก็เดินหนีกันไปครับ แล้วโคนอสครอบจังหวะนี้ครับ โอ้โห ดูดูจังหวะนี้โซติส